ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับ ซึ่งก็เป็นประจำนะครับ ในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ แล้วก็รวมถึงสรุปเนื้อหาแนวข้อสอบต่างๆนะครับ มาพูดคุยให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวในการสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ หรือว่าในส่วนของพี่ๆนะครับที่ต้องการที่จะสอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งต่างๆ ก็แล้วแต่ จะได้มารับชมรับฟังกัน ก็ พบกันเป็นประจำนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับ P.PRAROP Channel Learning Station แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง เพจ Facebook นะครับสอบปลัดอำเภอสอบนายอำเภอนะครับก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ประเด็นที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็ นำมาจากในส่วนของ ไฟล์ข้อสอบนะครับคู่มือเตรียมสอบปลัดอำเภอประจำปี 2567 นะครับ ในเรื่องของ ประธานและก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ข้อสอบลักษณะข้อสอบสมัยนี้นะครับ มันจะเป็นการออกข้อสอบที่จะถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้องข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในหนึ่งเรื่องนะครับ เราจะต้อง ทำความเข้าใจมัน ทุกบริบทของมันนะครับ เพื่อที่จะไปตอบคำถามข้อสอบที่ว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้องไม่ถูกต้องให้ได้ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับ ประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ในกรณีที่มีการเอาข้อสอบไปออกตรงนี้ จะออกเกี่ยวกับอะไรของประธานสภาผู้แทนราษฎรรองประธานสภาผู้แทน ราษฎรได้บ้าง ประการแรกนะครับ ในส่วนของประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎร1คนนะครับ แล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่เกิน2คน นะครับ ลำดับต่อไป ในเรื่องของการแต่งตั้งนะครับ การแต่งตั้งเนี่ยมัน มาจากการ เลือกกันนะครับของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นการ เลือกกันในการประชุมครั้งแรกนะครับ ประชุมครั้งแรกเสร็จปุ๊บก็ เลือกประธานรองประธานเพื่อที่จะทำหน้าที่กันก่อนนะครับ เมื่อมีการเลือกกันเสร็จนะครับ ก็ใช้มตินะครับของสภา หลังจากนั้นก็พระมหากษัตริย์นะครับจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแต่งตั้งตามมติของ สภาผู้แทนราษฎร ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จะเป็นกรรมการบริหารหรือดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองในขณะเดียวกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ในกรณีของการเป็นประธานแล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ เป็นกลางนะครับเป็นกลางระหว่างพรรคการเมืองระหว่างฝ่ายค้านระหว่างฝ่ายรัฐบาลก็แล้วแต่ นะครับทำหน้าที่เป็นกลางเพราะฉะนั้น ก็จะต้องให้ตัวของประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีความยึดโยงกับ ในส่วนของโครงสร้างของพรรคการเมืองเนี่ย ให้มันน้อยที่สุดนะครับยังเป็นสสสังกัดพรรคการเมืองนั้นแต่จะไปเป็นกรรมการบริหารนะครับหรือว่าดำรงตำแหน่งใดๆในพรรคการเมืองนั้นไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การดำรงตำแหน่งนะครับก็ดำรงตำแหน่งเท่ากันกับอายุของสภาหรือมีการยุบสภานะครับเท่ากันกับอายุของสภาหรือมีการยุบสภาเพราะฉะนั้นถ้าเกิด วาระของสภาเนี่ยมันมีวาระอยู่4ปีใช่ไหมครับแต่เราจะไปตอบ ตัวของการดำรงตำแหน่งของประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพราะวาระของสสเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่มีการเลือกกันนะครับ พอเริ่มตั้งแต่วันที่มีการเลือกแล้วไอ้กว่าก็จะมีการประกาศกว่าจะมีการเลือกประธานสภารองประธานสภาเนี่ย เวลามันล่วงเลยออกมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ครบ4ปีก็ระวังตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่ามีตัวหลอกมาว่ามีวาระการดำรงตำแหน่ง4ปี ไม่เท่ากับ4ปีนะครับมันต้องดำรงตำแหน่งเท่ากับอายุของสภา สภาอยู่ ได้1ปี2ปี3ปีนะครับก็อยู่เท่านั้นนะครับหรือว่า อยู่เมื่อมีการยุบสภา ต่อไปนะครับประเด็นต่อไปก็คือ ในระหว่างการพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุหมดวาระหรือสภาถูกยุบนะครับจะไม่มีการอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่นะครับสว นะครับเมื่อหมดวาระไปแล้วสวเนี่ย ยังอยู่ นะครับสวยังอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีการ แต่งตั้งสวจนกว่าจะมีการเลือกสวชุดใหม่ขึ้นมานะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าสวเนี่ย มันเป็นตำแหน่งนะครับมันเป็นสภา ที่ เห็นชอบนะครับในการแต่งตั้ง ผู้ดำรงตำแหน่ง สำคัญสำคัญนะครับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับในศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่มี ตัวของสวอยู่ แล้วเกิด ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมัน ขาดไปพอดีแล้วแต่ละองค์กรนะครับก็มีองค์คณะในการพิจารณา เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ครบ นะครับ มันก็จะไม่ครบพอไม่ครบนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันก็เดินไม่ได้นะครับ มันก็เดินไม่ได้เขาเลยให้สวเนี่ยยังคงอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่สำหรับสสนะครับ เมื่อหมดวาระหรือถูกยุบแล้วก็คือไปแล้วไปเลย ไม่ต้องอยู่ ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ ก็ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาเป็นประเด็นประเด็นมาหยิบยกให้ได้ รับฟังกันนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะเอายกประเด็นอื่นขึ้นมาพูดคุยกันต่อ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไป ก็ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ